คือใบเสมานะคะที่มีอายุราว 1,300 ปีนะคะ ถือว่ามีแห่งเดียวของประเทศไทยที่น่าสนใจ เพราะตั้งอยู่บนภูเขาไฟอยู่บนเขาพระอังคารนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นใบเสมาประดับคู่นะคะ ไม่ใช่ประดับเดี่ยวนะคะ แล้วก็ในลักษณะข้างหลังเนี่ยนะคะ จะเป็นการสร้างขึ้นเป็นแนวยาวเหมือนเป็นหม้อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะในเหมือนลักษณะสมัยทวารวดีหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ ที่สร้างขึ้นเนาะฉะนั้นก็จะเป็นใบเสมาในลักษณะคู่อย่างเนี้ยนะคะ ในรอบนะคะพุทธสถานแห่งนี้นะคะ แล้วก็เป็นเทพเจ้านะคะ เป็นศิลปะแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นเทพเจ้าที่ดูแลพระศาสนานะคะ เป็นผู้ดูแลพระศาสนา แล้วก็เป็นธรรมบาลผู้มีมหิทธานุภาพอันยิ่งใหญ่มากในการดูแลพระศาสนาแห่งนี้นะคะ แล้วก็ยังบอกอีกว่าที่นี่เป็นที่ที่เคยมีพระสงฆ์แล้วก็มีการมาตั้งถิ่นฐาน แล้วก็มีความเลื่อมใสพระพุทธศาสนามาก่อนนั่นเอง